ดูนะ ดูนะ โอ้ย ใช้กระดูกก็อย่างเงี้ยแหละ ใช้ผงกระดูก ตอนนี้ในตัวผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ นอกจากดินแล้วก็ อะไรวะ แฮม แล้วก็ขนมปัง ขอดินเพิ่มหน่อย ดิน ไปขุดไว้ผมเยอะๆเลย นะครับ เดี๋ยวจะเกลี่ยทรายรอ จะเปลี่ยนพื้นให้มันสูงขึ้นแล้วก็ปรับให้เป็นดินให้หมดเลย ผมไม่ ผมโคตรเกลียดเลยครับ ไอ้พวกที่แบบว่าฮามาชิจุดๆๆเนี่ย อันนี้เราโรยทรายนะ โอ้ เย่ ฝนหายตกแล้วนะครับ หายแหลกเลย เมื่อกี้ก็ไม่ได้แหลกอะไรฮะ แต่ว่าฝนหายตกก็ดี เจอโจทย์ละแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา โจทย์รอแป๊บหนึ่งนะโจทย์ พี่มา โอ้โห ท็อกไหม ท็อกไหม อะไรท็อกไหม ท็อกไหม ท็อก ท็อก ทอด ทอดไหม ไม่เอาอะ ทอดไหม ไม่เอา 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 ขอทอดเหรอ ขอทอดใช่ปะ เดี๋ยวทำให้แป๊บหนึ่ง เยี่ยม ใครอ่ะ เข้ามา อะไรวะ ใครเข้ามา ใครเข้ามาไม่ระบุชื่อ เขาคนนั้นคือใคร เข้ามาทำไม เข้ามาอ้าวสมายเหรอ เอ้ย ขอหินหน่อยดิ อ่ะ เนี่ย เอาทอดไป ทอด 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 โอเคครับ เราก็ทำพ่วนไปหลายๆอันนะครับ เพื่อเป็นการนะ ผมขอขุดดินก่อนแล้วกัน เยี่ยม นะครับ MEN นะครับ เยน U ทำไมเขียนไงวะ นี่ HAMACHT ฮามาชิ เอ้ยลืม เอ้ยเขียนผิดฮามาชิ HA เอ้ยไม่ใช่ HAMMACHI ฮามาชิถูกต้อง โอ้ไอออน นี่ผมหน้าที่ขุดดินเองไม่ต้องกลัวผมเป็นหน้าที่ทำสวน อ้อแป๊บนึง อ้อสักครู่นะครับ นี่ฮามาชิที่เราคุยกันนะครับ แป๊บหนึ่ง ขอคุยเป็นการส่วนตัวก่อนนะครับ เดี๋ยว เราต้องดึงเขามาเป็นทีมงานเราให้ได้นะครับ ถ้าเขามีไมค์จะเป็นอันดีมากนะครับ โอ้ โอ้ my god TS 3 U มี โอเคครับคุณสมายบอกให้คุยรวมนะครับ เยี่ยม อะไรมันต้องการจะสื่ออะไรกูดเนี่ย E E N ไม่พ ไม่ตอบ แต่ว่าฉันได้ใช้คน ขุดลงไปโอ้ไม่เจอน้ำนะเราก็ขุดไปเรื่อยๆนะถ้าไม่เจอน้ำนะ อะไร นั่นหนึ่ง โอ้เยี่ยมยอดมากเลย เอา มาได้ ไม่ปักไฟให้เลยอ่ะ โอ้นี่ก็กองเงินกองทองของเรานะครับ นักธุรกิจเคลียร์ดินแห่งชาติ โอ้โหรวยดินแล้ว ถามอะไรก็ไม่ตอบเลยอ่ะ อะไรของมันก็ไม่รู้ มันกวนนะ โอเคครับ โอ้โอ้โหโอ้ เยี่ยมยอดยอด สมายใน TS เสียงผมดังป่ะครับ โอ้โห เราต้องกบเกลื่อนความผิด พิชิตลอยมานะครับ พังพอดี เอง แต่ละ ไม่ทำอะไร ใช่ครับ ตามที่คุณสมายนะครับที่คุณสมายพูดไว้เลย นะครับ ช่วยหน่อยนะครับ อย่ากรุณาอย่ากวนนะครับ ถ้ามีไม้ก็กรุณาเข้า TS มาด้วยนะ เยี่ยม แป๊บนึงนะ เอาแป๊บนึงนะครับดูของผมไปก่อน โอเค โอเคครับเขาบอกว่าเดี๋ยวมานะครับ วันนี้เราโรยทรายแน่นอนนะโอ้ เอาทรายสามารถทำเป็นกระจกได้นะครับ ก็รู้กันแล้วแหละว่าทำกระจกได้นะครับ แต่ว่ารู้วิธีการทำหรือเปล่านะต้องก็อันนี้ก็ไม่รู้แล้วครับ อุ้ยขุดผิด โอเค โรยทรายแล้ว แต่ยังไม่โรยดินเลย